Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ศูนย์บริการโตโยต้า AirX รสส้ม ยาเม็ดแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ไซเมทิโคน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ยาสีฟัน ซอลตรีพลา เครื่องดื่มเอสโคลา
เรากลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand คะแนนของคุณนิดนำอยู่นะครับ4คะแนนต่อ1คะแนนแต่ไม่เป็นไรครับเกมนี้มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของเหล่าซุปตาต่างๆที่เรารู้จักกันดีเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันตรงนี้6คนนี้เคยมีความสัมพันธ์อะไรยังไงกันบ้างโยงกันได้เลยยกตัวอย่างเช่นคุณพระจันทร์ครับในนี้คุณมีโยงความสัมพันธ์ในอดีตของคุณหน่อยสิครับ
ผมเคยเป็นเพื่อนกับออมครับแล้วก็ผมเคยจีบออมแล้วก็จีบไม่ติดครับ
โอ้โห แล้วมาดราม่าซะอย่างนั้นยิ่งดราม่ายิ่งน่ารักอ่ะคุณโยนไปที่คุณออมแล้วคุณออมครับ คุณมีความสัมพันธ์อะไรยังไงครับเพราะมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ในนี้
กับพี่ป๊อปเคยเหมือน fitting ละครด้วยกันเกือบจะได้เล่นด้วยกันแล้ว
ใช่ ครับครับผมอ่ะมันมีความเชื่อมโยงกันหมดเพราะนี่คือต่อตาตั้ง สิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้ไปผมจะเปิดภาพของเหล่าซุปตาที่เรารู้จักกันดีเป็นเพื่อนของเราในวงการนี่แหละครับแต่ว่าจะมี8คนใน10คนนี้ที่มีความเชื่อมโยงกันอยู่แต่ละคนจะเริ่มเล่นจากหัวหน้าทีมแล้วก็ไล่กันไปเรื่อยๆนะครับวนกลับมาที่หัวหน้าทีมอีกทีหนึ่งคนที่ขึ้นมาแล้วมาตั้งถูกต้องได้ยินเสียงติ้งเราก็จะไปคำถามต่อไปคำใบ้ต่อไปที่ผมจะให้กับคุณถ้าเกิดคุณตั้งได้8กล่องขึ้นมาปุ๊บคุณจะได้โบนัสอีก5คะแนน
ครับพี่
ถ้า2ทีมทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาทีมที่ทำได้เร็วสุดเปิดผ้า
ผมว่าพี่อยู่กับพี่ปั้นจั่นเยอะไปแล้ว
นี่ คนเหล่านี้มีความ เชื่อมกันอยู่ผมไม่รู้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับมีคุณตุ้ยนะครับแมทธิวนะครับคุณลิซ่านะครับผมปุยฝ้าย
ผมมีแบ็คพิงด้วย
ตั๊กบริบูรณ์นะฮะตรงนี้คุณซานินะครับซาร่า ท่านนตะกัวทุ่งนะครับผมลิเดียแล้วก็สิงโตนำโชค พวกคุณจะต้องปรึกษากันเล่นกันเป็นทีมพร้อมนะครับ เริ่มกันเลยนะครับพวกคุณปรึกษากันได้คุยกันได้นะครับตะโกนช่วยกันได้เลย คำใบ้เริ่มต้นที่คนคนนี้คืออดีตพิธีกรรายการไทยไฟท์และเจ้าของค่ายมวยพงศิทธา
แมทธิวดิน แมทธิวดินมาสับอ่ะต้องสับอ่ะไปนั่งนู่นไปนั่งนู่น
ปัจจุบันแมทธิวดีนมีคนคนนี้เป็นภรรยา
ลีเดีย
<laughs> ลิเดียเคยเป็นศิลปินค่าย RS เช่นเดียวกับคนคนนี้
อะไรตะกดทุ่ง
ฮัทเคยร้องเพลงเท้าไฟซึ่งมีคนคนนี้ร่วมเป็นแดนเซอร์ในมิวสิกวิดีโอ
รู้ได้ว่า
ตั๊กบริบูรณ์แต่งงานกับชาวต่างชาติเช่นเดียวกับคนคนนี้
ลิซ่าอย่าเพิ่ง
สิงโตนำโชคเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์เช่นเดียวกับคนคนนี้
ลิซ่าลิซ่า ลิซ่า
กูตีตายเลย
ในวง Blackpink มีคนเกาหลีเป็นสมาชิกร่วมกับลิซ่าและคนคนนี้ก็เคยอยู่ในวงที่มีคนเกาหลีเป็นสมาชิกเช่นกัน
ซาร่าซาร่า
ปีนไหมบันไดบันไดบันไดมี
ซาร่าเคยประกวด AF ในซีซั่นเดียวกับคนคนนี้
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ปุยฝ้ายปุยฝ้าย
ตุ้ยเหรอ
ตอนนี้ตุ้ย
เฮ้ย
ไม่ จบเกม
ไม่เห็นเลย
พลังแห่งพระธรรม โดนเหรอครับจะปัดเป่า
พวกมารออกไป
เขาไม่ผิดเลยนะ
ผมบอกให้ว่าตั้งแต่ทำรายการนี้มากับเกมนี้นะไม่เคยมีนี่เป็นครั้งแรกที่มันไม่ดีดเลยปรบมือ
เพราะว่า มีคนอย่างผมอยู่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต้องขอบอกเลยนะฮะว่าอันนี้เนี่ยคุณนิดครับเตรียมตัวเลยนะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้พอพูดบอกอนุโมทนาครับ
แต่ว่าคุณจะได้โบนัสอีก5คะแนนหรือเปล่านั้นผมยังให้คุณไม่ได้เพราะว่าต้องดูอีกทีมหนึ่งก่อนอีกทีมหนึ่งก็อาจจะทำได้เร็วเท่ากับคุณหรือเร็วกว่าแล้วได้ทั้ง8ก็ได้อย่าดูถูกเขาก่อนที่เราจะแข่งขันเกมเขาได้เปลี่ยนแล้วครับจากศาลาตกลงว่าคุณจ๊ะจ๋า จะสร้างอะไรครับ100,000 บาทที่คุณได้ไป
สร้างเมนเลยค่ะ
สร้างเมน อาจจะเป็นบุญใหญ่ก็ได้ พร้อมแล้วเรามาดูกันครับว่าเพื่อนๆศิลปินของเรานั้นเป็นใครกันบ้างเปิดภาพ เรารู้จักทุกคนนะครับคุณชมพู่นะครับคุณป๊อปปองกูลนะครับคุณหลุยส์สกอตนะครับคุณเต้ยนะฮะคุณเชียร์นะฮะคุณเบนซ์อนันดา ปรางโอ๊ตปราโมท
ใครครับใครครับ
ดำ
ใครครับ
โทษนะตาบอดสียังไงสีก็ใกล้ๆกันหมดอะ
ปั้นจัน
ครับผม
ผมอยากรู้หัวข้อของเขาว่าของเขาคืออะไรมากเลย
ผมไม่รู้มันมีหรือเปล่าเดี๋ยวดูว่า
มันทำไมไม่มีออมสุชาด้วยครับ จะได้แบบ
อาจจะจั่วหัวเลยก็ได้ สุชา
ไม่ติด
ไม่ติดเด้อ
ย้ำ
เตรียมตัวนะครับ เริ่มที่คนแรก โอ้โห
ใครก่อนอ่ะ
คนคนนี้คืออดีตหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์วง Nice to Meet You และเคยจีบออมสุชา ถูกต้องปั้นจั่นร่วมแสดงในเรื่องบุพเพสันนิวาสซึ่งมีคนคนนี้รับ
เต้ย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 
ไม่ใช่ปัง
บทเป็นคอนสแตนทีนฟอลคอน
คอนสแตนติน
เฮ้ย
ใช่ใช่เราต้องฟังให้จบ
ถูกต้องหลุยส์สกอตร่วมแสดงในเรื่องดอกส้มสีทองซึ่งแสดงนำโดยคนคนนี้
เอยา
ชมพู่
เฮ้ยถ้าไม่รู้บอกเลยนะถ้าไม่รู้บอกเลยนะ
ชมพู่อารยาเกิดเดือนเดียวกันและปีเดียวกันกับคนคนนี้
ฮะ
ชมพู่อารยาเกิดเดือนเดียวกันและปีเดียวกันกับคน
เดี๋ยว ปีเดียวกันต้องปีเดียวกัน
คือเอาง่ายๆในสมองกูไม่มีความรู้มึงบอกมาเลย
คนนี้
ดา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 โอ้โห
เอาเรียงกลับเหมือนเดิมเรียงกลับเหมือนเดิม
มึงบอกให้บอกแล้วมึงไม่ฟัง
ใครเกิดวันเดียวกันปีเดียวกันกับชมพู่อารยา
พี่ป๊อปอ่ะ
เป็นพันธไม่ใช่ ใคร
ได้พงศกร
เฮ้ยไม่ใช่หรอก
มึงเอาให้ครบแหละป๊อปกูนะ
ป๊อป อ้าวถูกต้อง ป๊อปปองกูลร่วม featuring ในเพลงกำนันทองหล่อกับคนคนนี้ใครร้องเพลงด้วยการ featuring ถูกต้อง โอ๊ตปราโมทเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดปี 2018 เช่นเดียวกับคนคนนี้
2018ปัง
ถูกต้อง
2018ปัง
ปรางเกิดที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเช่นเดียวกับคนคนนี้
ผมรู้
ไปเร็วเดี๋ยวหมดเวลา
กรุงเทพคริสเตียนไม่เต้ยก็
ใครอ่ะ
ไม่เต้ยก็เชียร์
เชียร์
เชียร์ก็ได้
เฮ้ยจำก่อนช่วยจำก่อนช่วยจำก่อน
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นบันไดขึ้นบันไดถึงไหมถึงไหม
จำก่อนนะจำก่อน
ถึง โอ้ เชียร์ที่คำพร
ไม่มีใครผิดเลยนะทีม
มีคนคนนี้เป็นคู่จิ้นโดยแฟนคลับตั้งฉายาคู่จิ้นว่าเป็นแม่หมีและพ่อหมี
เต้ยเต้ยเต้ย
จบเกม เกมของผมนี่มันง่ายเกินไปหรือเปล่าทำไมคุณมีความสามารถกันขนาดนี้อยากรู้ใช่ไหมว่าใครจะได้โบนัส5คะแนนตอนนี้คุณได้8คะแนนคุณก็ได้8คะแนนแต่5คะแนนโบนัสก็คือคนที่จะได้จะต้องทำได้เร็วกว่าตะกี้คณะกรรมการของเราทั้ง765ท่านได้จับเวลาไว้แล้ว
เยอะ
แล้วเฉลี่ยเวลาออกมาและทั้งหมดคะแนน5คะแนนโบนัสนี้ ไปเป็นของทีม คุณนิด คะแนนตะกี้ได้8ทั้งคู่นะครับแต่ว่าทีมของคุณจ๊ะจ๋านะครับได้8บวก1เป็น9คะแนนนะครับแต่คุณนิดครับรวมกันแล้วนะครับเป็น17-9 โอเค
8 คะแนนเองนิดเดียว
นิดเดียวเดี๋ยวมาแซงกันต่อ
นิดเดียว
นิดเดียวข้อเดียว
เกมต่อไปก็ข้อละ2แล้ว
ให้กำลังใจตัวเอง
ครั้งที่แล้วเนี่ยไปเกมหนึ่งกับพี่ปั้นก่อนเนี้ยพูดอย่างนี้แหละสุดท้ายก็แพ้ผม
แล้วเป็นไง สุดท้ายก็แพ้ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่เดี๋ยวได้รู้กัน
เกมที่แล้วพี่ก็นำมาตลอด
แล้วก็แพ้
ถูกต้อง
เกมหน้าของเราต้องใช้ความฉลาดไหวพริบอย่างมากนะครับเพราะมันคือตบติดตอบเดี๋ยวเรากลับมาสักครู่เดียว
ต่อตาตั้งนะคะ ทีมของนิดนะคะทำประวัติศาสตร์ให้กับ Hollywood Game Night Thailand ครั้งแรกที่ไม่มีการตอบผิดไม่มีการเด้งออกชนะแบบใส ๆ ค่ะ